ทำอย่างไรเราถึงจะควบคุม ข้าวโจ๊กได้ไม่ให้เหลือ ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆที่ติดตาม ในช่องของ JASMINE RICE SOUP ทุกท่านนะครับก็วันนี้ ผมมีคำถามจาก พี่ท่านหนึ่งนะครับที่ทักเข้ามาถาม ทางเพจนะครับว่า เราจะมีวิธีควบคุมโจ๊กยังไงนะครับเมื่อเราต้มโจ๊กไปแล้วเนี่ยไม่ให้มันเหลือ นะครับหรือว่า ยกตัวอย่างง่ายๆคือ ให้ขายหมดนะครับคือไม่ให้ข้าวเหลือเพราะว่าข้าวโจ๊กเหลือเนี่ยร้านส่วนใหญ่ก็จะเททิ้งบางร้านก็จะเก็บครับอันนี้ผมไม่รู้ว่า เป็นร้านไหนนะครับคือส่วนใหญ่นะครับอันนี้ผมพูดแบบภาพองค์รวมก่อนว่าส่วนใหญ่ นะครับก็มีทางพี่ท่านหนึ่งนะครับที่ถามเข้ามานะครับกับคำถามนี้แต่ผมก็เชื่ออยู่แล้วแหละว่าน่าจะเป็น คนที่เคยขายโจ๊กมาแล้วนะครับแต่บางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะ ควบคุมข้าวของเรายังไงนะครับ บางครั้งเททิ้งมันก็เสียดายนะครับบางครั้งก็ขายไม่หมดนะครับเก็บไว้ก็คืนตัวเป็นน้ำนะครับก็วันนี้ผมจะมาแชร์ไอเดียกันแล้วกันนะครับอย่าเพิ่งขิงกันนะครับ คือฟังก่อนนะครับอย่าเพิ่งขิงกันนะครับ คืออันนี้เป็นไอเดียสำหรับร้านเราที่เราทำนะครับก็คือว่า คือเราเองก็พยายามแก้พยายามปรับปรุงปัญหานี้มาเหมือนกันนะครับแต่ก่อนร้านเราก็เจอเหมือนกันครับไม่ใช่ว่าเราไม่เจอนะครับร้านเราก็เจอเหมือนกันครับแต่เราก็พยายามที่จะ ปรับปรุงหรือแก้ไขปรับเปลี่ยนให้มัน ให้จากที่มันเราเจอปัญหาที่มันมากให้มันลดน้อยลงน้อยลงนะครับจนเรามาเจอวิธีนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่เปิดร้านโจ๊กอยู่แล้วก็ติดปัญหานี้อยู่นะครับผมแนะนำให้ท่านเอาไอเดียนี้ไปลองใช้กับร้านท่านได้ นะครับก็คือ ถ้าเราไม่สามารถควบคุมข้าวโจ๊กได้ยกตัวอย่าง บางร้านเนี่ย เปิดแรกๆนะครับ เปิดอาจจะเดือนแรก2เดือนแรกนะครับร้านเราเริ่มติดลมบนนะครับแล้วเราก็ต้มข้าวในปริมาณที่มันมาก ยกตัวอย่าง3โลอย่างเงี้ยข้าว3โลขึ้นไปถึง5โลขึ้นไปเนี่ย ในมุมมองของร้านเราเนี่ยผมมองว่ามันราคา มันจำนวนข้าวเนี่ยเยอะมากนะครับ3 ถึง 5โลนะครับอันนี้สำหรับร้านที่ เปิดแล้วขายไม่หมดนะครับอันนี้ฟังก่อนนะครับคนที่เข้ามาทีหลังฟังก่อนฟังให้จบก่อนนะครับ คือในกรณีเนี้ยเมื่อเราต้มข้าวเยอะๆครับโอเคครับวันไหนมันขายดีมันหมดมันก็โอเคแต่ถ้าวันไหนมันไม่หมดนะครับปัญหาเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นกับคนขายโอเคถ้าคุณไม่ซีเรียสนะครับมีทุนเยอะ นะครับมี อะไรก็ว่ากันไปนะครับอันนั้นถ้าไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าคนที่เขาทุนน้อยนะครับ คนที่เขาทุนน้อยกำลังทรัพย์น้อยเนี่ยนะครับมันก็เสียดายครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาบอก ทริคเล็กๆน้อยๆจากทางร้านเรานะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับให้เราเนี่ย ลดการสูญเสียเนี่ยน้อยมากที่สุดนะครับนั่นก็คือนะครับ มันมีแค่เทคนิคง่ายๆครับคือเราพยายาม ดูแล้วก็สำรวจคนในแต่ละวันครับทำเป็นข้อมูลเป็น Data เก็บก็ได้ว่าวันจันทร์เนี่ย นะครับเราขายสมมุติว่าเราขายวันจันทร์เราเริ่มต้ม3โลนะครับ ลองดูก่อนเริ่ม standard ก่อน3โลนะครับ ต้มข้าวสัก3โลก่อนนะครับ3โลก่อนเริ่มจากวันจันทร์นะครับ เริ่มจากวันจันทร์ต้มวันจันทร์เราดูเลยว่าอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะครับต้มข้าว3โล3โล3โลเนี่ย ไปดูที่ว่ามันหมดทุกวันไหม นะครับ มันหมดเสร็จปุ๊บแล้วมันหมดเร็วไหมหรือว่ามันหมดช้า นะครับคือเราต้มวันละ3โลเริ่มแต่วันจันทร์ถึงวัน อาทิตย์เลยสมมุติยกตัวอย่างนะครับ ต้มข้าววันละ3โลเสร็จปุ๊บ เราก็มาดูเลยว่าวันจันทร์หมดไหม นะครับ หมดแล้วหมดกี่โมง นะครับเรามาจดบันทึกลงนะครับอันนี้ผมให้เป็นไอเดียนะครับให้เพื่อนๆเป็นไอเดียให้เอาไปลองทำดู นะครับถ้าวันจันทร์หมด3โลหมดนะครับ หมดช่วงเช้า หมดประมาณใช้เวลา2ชั่วโมงสมมุติว่าใช้เวลา2ชั่วโมงหมดเอาวันอังคารต่อ วันอังคารก็หมดเหมือนกัน ใช้เวลา2ชั่วโมง วันพุธล่ะ หมดเหมือนกันไหมอ้าวหมดเหมือนกันพฤหัสหมด นะครับศุกร์ก็หมดนะครับคือถ้าสมมุติว่าใน1อาทิตย์ตามที่เราทำข้อมูลแล้วเนี่ยถ้ามันหมดอยู่ประมาณ3โลนะครับ ถ้าหมดอยู่ประมาณ3โลเราก็ อาจจะทำสักอาจจะต้มสัก3โล3โล2 3โล3เผื่อไว้นะครับ คือถ้าสมมุติว่ามันหมดจริงๆนะถ้าวันละ3โล3โลทำ Data สัก1เดือนนะครับเก็บข้อมูลสัก1เดือน ถ้ามันหมดภายใน3โลทุกวันทุกวันนะครับให้เราต้มเต็มที่ก็บวกลบน่าจะประมาณ3โล1 3โล2ครับเพื่อไม่ให้ข้าวมันเหลือเยอะนะครับเราจะได้รู้เลยว่า ลูกค้าเรามีประมาณนี้นะครับมีประมาณนี้ใช้ข้าวประมาณนี้นะครับเราจะไม่ได้ต้มเราจะไม่ต้องต้มเยอะนะครับเราจะไม่เห็นบางคนมันพลาดเพราะ บางท่านบางร้านจะพลาดเพราะตรงนี้นะครับเพราะวันแรก ขายดีใช่ไหมครับหมดเร็ว แล้ววันที่2เนี่ยเราจะเพิ่มปริมาณข้าว อันนี้คือ ข้อเสียของร้านโจ๊กหลายๆร้านที่เจอมานะครับเห็นวันแรกขายดีปุ๊บนะครับวันที่2เพิ่มข้าวเลยจาก3โลกลายเป็น5โลครับคราวนี้มันปัญหาคือ มันเหลือ นะครับอันนี้ผมพูดถึง บางร้านนะครับอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าท่านถ้าท่านขายดีท่านต้ม5โล6โล ก็ได้นะครับไม่เป็นไรแต่อันนี้ผมกำลังพูดถึงบางร้านบางท่านที่เจอปัญหานี้ผมก็เลยอยากจะเอาไอเดียนี้มา แชร์ให้ นะครับ เราก็นะครับ ให้ต้มข้าวเนี่ยอยู่ประมาณ3โลถึง3โล2นะครับบวกลบไปประมาณนี้นะครับ คืออย่าพยายามต้มข้าวให้มันเยอะครับนะครับอย่าต้มข้าวมันเยอะถ้าเราลองคือเรื่องการต้มข้าวเนี่ยมันต้องทดลองไปเรื่อยๆครับ นะครับมันต้องทดลองเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับถ้าคนโอเคสมมุติว่า3โล2ก็หมดนะครับอาทิตย์นึงก็หมด2อาทิตย์ก็หมดเราค่อยเพิ่มเป็น3โล5ครับค่อยขยับไปครับขยับไปตามลูกค้าครับขยับไปตามปริมาณ การเข้ามากินของลูกค้าลูกค้าเก่าด้วยลูกค้าใหม่ด้วยนะครับเราต้องขยับข้าวเนี่ยตามลูกค้าครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราต้มปุ๊บ3โลอีกวันหนึ่ง5โลเห็นวันนี้ขายดีนะครับพรุ่งนี้ก็คงขายดีอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับขายโจ๊กอย่าคิดอย่างนั้นนะครับถ้าเราไม่ได้ขายมาเป็น มานานแล้ว3เดือน6เดือนหรือเราติดลมบนแล้วนะครับอันนั้นน่ะใช่นะครับแต่ถ้าเราเริ่มใหม่ๆเริ่มแรกๆครับเราอย่าเพิ่งเห็นวันแรกขายดีอย่าเพิ่งไปเพิ่มข้าวครับไม่ฉะนั้นปัญหามันจะเกิดขึ้น นะครับหลักๆก็ไอเดียที่เราทำก็คือเรา ที่ผมนำมาแชร์วันนี้ ก็คือเป็นไอเดียที่ร้านผมทำมาแล้วนะครับแล้วก็ทำอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ เพื่อนๆก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนฟังไม่ทันก็เข้าไปไล่ดูนะครับ ค่อยๆข้าวนะครับข้าวค่อยๆต้มตามเรื่อยๆตามลูกค้านะครับอย่าเพิ่งเพิ่มข้าวมาก อย่าเพิ่งเพิ่มข้าวเยอะในวันไหนที่เราขายดีนะครับเราอย่าเพิ่งดีใจนะครับวันไหนเราขายดีเปิดร้าน3วันแรกขายดีนะครับอย่าเพิ่งดีใจนะครับ บางทีลูกค้าเขายังไม่วนเวียนกลับมาทานของเรานะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องกะปริมาณให้ได้ก่อนว่าเราจะเริ่มต้นจากเท่าไหร่ ท่านก็ลองไปเอาไปปรับเองว่าท่านอยากจะเริ่มต้นวันละกี่โลก่อนนะครับเอาค่ามาตรฐานของทางร้าน เราไปปรับกับทางร้านของท่านดูก่อนว่าจะเริ่มใช้แบบไหนดีนะครับหลักๆก็มีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เปิดร้านอยู่นะครับอยากได้ไอเดียตรงนี้ไปก็สามารถที่จะเอาไป ปรับปรุงกับร้านของท่านได้นะครับหลักๆนะครับในการที่จะวิธีแก้ปัญหาเกี่ยวกับ ข้าวเหลือเนี่ยก็ทางร้านเราก็มีไอเดียแบบนี้ครับเพื่อนๆท่านไหนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็สามารถที่จะเอาไปปรับปรุงกับร้านของท่านได้นะครับหรือ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับหรือว่าใครที่เปิดร้านโจ๊กอยู่ที่มีไอเดียที่ดีกว่านี้นะครับคิดว่าเจ๋งกว่านี้ นะครับมีวิธีแก้ปัญหาที่ยอดเยี่ยมกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับผมก็จะได้เรียนรู้จากท่านเหมือนกัน นะครับโอเคหลักๆคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนสงสัยนะครับหรืออยากสอบถามรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการทำโจ๊กนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแล้วก็ ผมก็จะได้ ทำคลิป ตอบให้กับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ